ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวยิงให้ดูว่าเขายิงกันยังไง ว้าย อุ้ยไอสัตว์จะหลุดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย
หลุดปะ
ยังหมด
เดี๋ยวขาด อื้อหือ
แหมแม่งแม่นจริงกระบอกเนี้ย เนี่ย เอาเรื่องเลยนะกระบอกเนี้ย ดู ไม่ได้โม้ นี่ครับ ชักหกสิบสาม คำคอ ลองนิ้ว เนี่ย โลบวกแน่นอน เอาเรื่องของจริงว่ะ